เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมโอ้โหอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่หน้าตอนนี้เลยนะครับผมอาเจฟีดกับหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะได้ทำการ อี ซี เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหของแท้ นะครับของแท้นะเห็นตัวเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันช่างแบบ น่าเปิดเอ้ยไม่น่าเปิดไอ้ถุยแบบน่าจะโหดมากๆเลยสำหรับอีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับการ อี ซี แล้วก็ยิ่งจะทำให้ ผมรู้สึกว่าจักรวาลที่เจ็ดมัน buff ขึ้นไปอีกว่ะปกติมันก็แข็งแกร่งแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้นำจักรวาลต้องรอดด้วยเพราะฉะนั้นคือแบบถ้าเกิดคุณแบบมีโกคูตัวใหม่ใช่ไหมคุณเทพจะได้ทีมที่แบบ แข็งแกร่งมากๆเลยคือทีมนึงเลยนะคือผมแทบจะยังมองไม่เห็นจุดอ่อนของทีมนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสิบเจ็ดกับเจฟีทำอะไรได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะเก่งแน่ๆสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ขอบคุณทางเพจ Dokkan Battle Wiki นะครับผมได้ทำการแปลมาให้เราแล้วนะครับเออคราวนี้คือแบบใหญ่เป้งเลยนะ <laughs> มาดูครับทำอะไรได้ครับ จักรวาลต้องรอดนะครับผมหรือ Joy Fall นะครับคีบวกสี่ พี Attack Defense บวก หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะก็บวกขึ้นมาดีดีครับผม โอ้โหเดี๋ยวนะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเลื่อนแรงมากนะครับแล้วก็เป็น super attack ธรรมดาด้วยอุ้ยอันนี้น่าจับตามองนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ถ้าไม่ตาย ultra นะครับทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับผมพร้อมทั้งอาจจะทำการลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของศัตรูนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn คือผมบอกเลยนะ ถ้าไม่ตายใหญ่มันยิงรอบเดียวก็จริงนะห้าสิบแต่ถ้าไม่ตายเล็กเนี่ย ตัวมัน stack อยู่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเก่ามันนะเอ้ยมันมีตีเบิ้ลอยู่แล้วนะแล้วเนี่ยอ่านผ่านๆเนี่ยเห็นมีโอกาสตีเบิ้ลด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ย damage นี่ผมเดาได้เลยนะกระจุยครับตัวนี้ damage กระจุยแน่นอนครับมาดูนะครับ passive skill ครับ Attack and Defense บวกร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวกเยอะเหมือนกันนะ คีบวกเจ็ดแล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับในในตอนที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวมาโอเคก็เท่ากับว่าโอเคนะอย่างน้อยหนึ่ง turn ออกมาก็แข็งโป๊กเลยนะครับไม่เป็นจุดอ่อนนะครับ ทำการโจมตีซ้ำอย่างแน่นอนนะครับทำการโอ้โหทำการโจมตีซ้ำไปเลยนะอย่างแน่นอนด้วยนะครับผมและในทุกครั้งที่เราทำการโจมตีออกไปในสองครั้งนี้จะมีโอกาสอย่างสูงครับที่จะเป็นท่าไม้ตายโอ้โห คือตีหนึ่งรอบอีกสองรอบคุณไปลุ้นเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นท่าไม้ตายไหมบวกกับตัวละครตัวนี้เป็นสีเหลืองคุณสามารถที่จะลุ้นเบิ้ลแทรกเข้าไปได้ในระหว่างที่คุณโจมตีสองรอบโอ้โหแม่งโคตร อือแล้วดูดิ ดูท่า super attack ธรรมดามันบวกพลังโจมตีเพื่อนบอสไส้แตกเลยนะผมบอกเลยนะใครมีตัวนี้ดาวลุงนี่เก่งเลยนะ คือถ้าคุณเป็นประเภทที่เน้นเกมใหม่ตัวละครตัวนี้แม่งเอาเรื่องนะ ตีเบิ้ลยับยับเลยนะผมบอกแล้วตัวนี้ Passive ก้อนแรกนี่คือดูดีมากเลยนะโอ้โหโหดบอกเลยโหดแน่นอนตัวนี้ทำการโจมตีซ้ำและเป็นท่าไม้ตายอย่างแน่นอนนะครับ และมีโอกาสเกรดนะครับที่จะติด critical เมื่อเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ What เลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดหรอ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ เออ มันมีสิทธิ์ที่เราจะเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ อันนี้คือดีนะครับผมว่ามีโอกาสได้ใช้อยู่นะ อันนี้มีโอกาสได้ใช้อยู่นะครับ ที่บวกหนึ่งนะครับ สูงสุดคือบวกเจ็ด และพลังโจมตีและพลังป้องกันบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซ้อนทับได้ถึงสูงสุด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตี ง่ายมากนะครับ ง่ายโคตรง่ายเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราแม่งเทส turn แรกเนี่ยเราตีไปสามครั้งแล้ว เพราะมันบอกว่าแค่โจมตีไง เพราะฉะนั้น passive เนี่ยอีก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ damage ของตัวนี้ stack เกิน สองร้อย กว่าแล้วครับ คือง่ายมากนะครับ โอ้โห บวกมีมีต่อครับ ที่บวกหนึ่ง สูงสุดคือบวกห้า Attack and Defense บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โห สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย โอ้โห บวกกับก้อนนี้นะครับ รวมรวมๆเนี่ย สามร้อย กว่าแล้วนะ แรงมากครับ ตัวละครตัวนี้คือผมว่ายิ่งยิ่งไป turn หลังๆยิ่งเก่งนะครับ เพราะเรามีการ stack จากการที่ออกไปโจมตียิงถ้าไม่ตายนะครับ ดูดีนะครับผม เอ่อทำการ อ่ามีโอกาสโจมตีติด critical สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และลด damage ที่ได้รับลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน turn ที่ตัวละครตัวนี้ออกไปโจมตี ไม่ใช่ในตัวใน turn ที่ตัวละครตัวนี้โจมตี อืม หมายความว่าถ้าเกิดตัวละครตัวนี้ใน turn เนี้ยเราโจมตีอ่ะมันก็ลด damage ทับได้ปะวะ อืม ผมไม่มั่นใจนะครับว่ามันซ้อนทับกันได้เปล่านะครับ ก็คือใน turn นี้ถ้าเราออกไปตีสามทีอ่ะผมก็เอาสิบเจ็ดคูณสามอย่างนั้นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวตอนตอนเล่นจริงเราต้อง test ครับ อันนี้ผมมองนะ เออถ้าเกิดมันถึกอ่ะโอเค ไม่ใช่เลย คุณคิดดูนะ ถ้าเกิดคุณออกไปตีสามทีใช่ไหม ตัวคูณสิบเจ็ดคูณไปคุณก็ลดโอ้โหคุณลด damage เยอะมากแล้วนะ อืม มันจะโหดไปเปล่าวะ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกัน ผมใช้คำว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับผมแต่จะถามว่ามันโกงไหมถ้าเกิดมันแบบมันสามารถที่จะ stack ได้ตามการโจมตีเราต้องบอกว่า ก็ก็โกงอยู่แหละเนาะเออเพราะว่าแต่แต่นะเราต้องมาอยู่ตำแหน่งที่สองนะบังคับเลยนะตำแหน่งช่องสองและสามเท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า อย่าลืมนะว่าเราเราเราต้องตีก่อนนะถ้าไม่ตีก่อนคือแตกสลายแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ บางด่านที่บอสมันตีหมู่หรืออะไรเงี้ยเราก็ตายได้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่แบบ ซับตัวเองให้รอดจากให้รอดชีวิตเลยนะเพราะว่าลด damage เนี่ยมันลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ turn แรกที่ปรากฏตัวเพราะฉะนั้นก็ผมมองว่าก็ยังไม่ได้เท่าไหร่แต่ก็ยังก็ดูดีในระดับหนึ่งที่แบบยังพอที่จะดูแลตัวเองได้นะครับสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วก็ทางด้านของเจฟฟีเพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่ผมมองว่า อี ซี เอ็ม อาร์ ผมว่ามันเน้นไปที่ damage อะตัวเนี้ย แล้วก็เขาก็ยังอนุโลมเนาะใส่ในส่วนของการลด damage มาให้นะครับอย่างที่บอกคือเราต้องไปลุ้นว่ามันสามารถ stack ได้เปล่าถ้า stack ได้ก็ดีนะครับแต่ก็ระมัดระวังพวกบอสที่มันตีหมูแค่นั้นเองนอกนั้นอะสบายแล้วเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าแม่งแม่งเล่นบอสตายได้เลยคือตอนนี้ทีมจักรวาลที่เจ็ดอย่างที่บอกคือมันไปไกลแล้วครับ มันบ้าคลั่งมากแต่ละตัวของของทีมเนี้ยมันยิงเกินขึ้นสิบล้านหมด แน่ผมไม่ได้มีแต่โกคูเขียวนั่นแหละอยู่ตัวหนึ่งนะครับต้องไอ้นั่นนะต้องรอแปลงร่างก่อนถึงจะยิงขึ้นสิบล้านนะครับนอกนั้นตัวอื่นนะผมมั่นใจว่าไปสิบล้านกันทุกตัวแบบสบายๆ easy เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะแบบโอ้แบบตัวเลขน่าจะแบบ เยอะผมใช้คำว่าเยอะนะใครมีดาวลุงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตอนนี้ตัวนี้ผมกำลังฟาร์มลิงก์อยู่นะครับก็เดี๋ยวไปดูนะว่าตัวเองได้ดาวอะไรเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนการอัพใหม่อาจจะมาไปเน้นครินะครับเออผมอาจจะเน้นครินะแล้วก็เบิ้ลเดี๋ยวดูก่อนนะแต่ตอนนี้คือเห็นแล้วว่ามันมันโหดมากสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการพรีวิวสกิลหมายเลขสิบเจ็ดแล้วก็เจฟีดในงานผมเพื่อนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่าถ้าเกิดผมมีการแปลผิดพลาด ไปผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้แม่งโหดมากๆเห็นแล้วแบบคืออยากเล่นแล้วนะครับ อี ซี เอ ได้แบบ ใช้คำว่าของแท้ผมใช้คำว่าของแท้นะครับตึงตัวนี้ตึงแน่นอนนะครับผมวันนี้แล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม